แก๊งโดราเอม่อนใครกันแน่คือสุดยอดคนเจ้าชู้อันดับที่หนึ่ง สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะคะเราจะมาจัดอันดับ ranking ว่าหนุ่มๆในแก๊งพี่ม่อนเนี่ยใครกันแน่ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นคนเจ้าชู้เบอร์หนึ่งพร้อมกับยกตัวอย่างเหตุการณ์ค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้เราไปรับชมกันเลย อันดับที่สี่ถ้าพูดถึงคนเจ้าชู้น้อยที่สุดในแก๊งนี้คงเป็นใครไปไม่ได้นะคะนอกจากใจแอนหรือโกดะทาเคชิเรามักจะเห็นโมเมนต์ที่ใจแอนตกหลุมรักหรือว่าแอบชอบใครน้อยมากๆนะคะในซีรีส์โดราเอม่อนเนี่ยแต่ว่าเหตุการณ์เหล่านี้นะคะมันก็เพียงพอที่จะบอกเราได้ว่าเวลาที่ใจแอนเขาตกหลุมรักใครหรือว่าแอบชอบใครเนี่ยเขาก็จะชอบคนนั้นเพียงคนเดียวจะไม่ได้ชอบใครหลายคนในเวลาเดียวกันเนาะเพราะฉะนั้นเราสามารถพูดได้เต็มปากเลยนะคะว่าใจแอนไม่ใช่คนเจ้าชู้เลยค่ะและทุกครั้งที่เขามีความรักต่อใครสักคนนะคะเขาก็จะมักปฏิบัติตัวตรงกันข้ามกับเพื่อนชายของเขาค่ะนั่นก็คือการเป็นสุภาพบุรุษแบบสุดๆเนาะจากที่เคยเป็นคนก้าวร้าวมากๆก็กลับกลายเป็นคนที่อ่อนโยนมากๆต่อสาวที่เขาแอบชอบนั่นเองค่ะบางครั้งนะคะก็ยอมปกป้องคนที่ตัวเองแอบชอบด้วยการรับผิดชอบแทนเองก็มีเนาะอย่างเช่นตอนฉันคือโนบิโกะนั่นเองค่ะที่ใจแอนของเราเนี่ยหลงรักโนบิตะในเวอร์ชันผู้หญิงแบบหัวปักหัวปั๊มเลยก็ว่าได้
เดี๋ยวท่านโนบิเหรอผมผิดเองครับครู ผมทำหกเอง
เรียกได้ว่าตอนนี้ใจแอนเนี่ยได้คะแนนความเท่ไปเต็มๆเลยค่ะอันดับที่สามซินิโออีกหนึ่งตัวละครที่เรามักจะเห็นฉากที่เขามีโมเมนต์แอบรักหรือว่าแอบชอบใครสักคนน้อยเหมือนกันนะคะในซีรีส์โดราเอม่อนเนาะแต่มันก็มีอยู่หนึ่งตอนนะคะที่บ่งบอกว่าซินิโอเป็นคนเจ้าชู้หรือชอบผู้หญิงมากกว่าหนึ่งคนในเวลาเดียวกันจ้าเช่นตอนแคตตาล็อกการพบเจอของโนบิตะจะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าซินิโอชอบผู้หญิงสองคนในเวลาเดียวกัน
รู้จักคาวาอิอินาโกะใช่ปะฉันอยากแต่งงานกับเขาอะ
แต่คราวก่อนนายก็บอกว่าชอบคุณซากุระเขาไม่ใช่เหรอ
คนนั้นน่ะฉันชอบที่สุด จะไปยึดติดกับคนคนเดียว แล้วทำให้เสียโอกาสดีๆไปไม่ได้หรอกนะ
ก็ตามนั้นเลยค่ะทุกคนเลือกเยอะซะด้วยแต่ข้อดีของน้องโอเวลาแอบชอบสาวๆก็มีอยู่บ้างเนาะเมื่อซึเนโอะเขาได้เจอกับผู้หญิงที่เขาตกหลุมรักหรือว่าคิดว่าจะแต่งงานกับเธอคนนี้ให้ได้ในอนาคตเนี่ยเขาก็จะพยายามจีบเธอคนนั้นให้ถึงที่สุดค่ะและสิ่งที่เขามักจะเอามาล่อสาวๆเหล่านี้ก็คือข้าวของเงินทองนั่นเอง อันดับที่สองโนบิตะพระเอกของเรื่องใครที่ชอบบอกว่าโนบิตะรักแค่ชิซุกะเพียงคนเดียวอยากจะบอกว่าคุณอาจจะไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้ของโดราเอม่อนเนาะเพราะเจ้าตะร้ายกาจกว่าที่คุณคิดอีกโนบิตะเรียกได้ว่าเป็นรองตัวพ่อของความเจ้าชู้ในซีรีส์โดราเอม่อนเลยก็ว่าได้ค่ะก็จริงนะคะที่เรามักจะเห็นประเด็นหลักว่าโนบิตะเขาพยายามที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อให้เขากับชิซุกะจังลงเอยกันแต่ก็มีซีรีส์ตอนหนึ่งนะคะที่แสดงให้เราได้เห็นว่าโนบิตะเองเนี่ยก็แอบปันใจให้สาวอื่นเหมือนกันค่ะถ้าใน The Movie แล้วก็เรียกได้ว่าคู่จิ้นมาเกือบทุก The Movie เลยก็ว่าได้ค่ะแต่ในที่นี้นะคะพี่นิกจะพูดถึงโนบิตะเฉพาะในโดราเอม่อนซีรีส์เนาะซึ่งตอนที่แสดงให้เราได้เห็นถึงความเจ้าชู้ของโนบิตะก็ได้แก่ตอน วงแหวนมิตรภาพเมื่อโนบิตะได้เจอกับมิซุเอะหลานสาวสุดสวยของคุณลุงคามินาริก็ทำเอาโนบิตะลืมชิซุกะจังไปเลยค่ะแม้ว่าชิซุกะจังจะโทรมาหาโนบิตะนะคะทุกครั้งเนี่ยเขาก็จะต้องรีบไปรับสายชิซุกะจังตลอดเนาะแต่ว่าโนบิตะกลับมีความคิดว่าตอนนี้เขาอยากจะทำความรู้จักกับมิซุเอะจังมากกว่าและนี่ก็คือซีรีส์อีกหนึ่งตอนนะคะที่แสดงเห็นว่าโนบิตะเองก็มีความลังเลหรือมีการปันใจไปให้สาวอื่นนอกจากชิซุกะจังอีกด้วยค่ะและอีกหนึ่งตอนนะคะที่แสดงให้เราได้เห็นก็คือแคตตาล็อกการพบเจอของโนบิตะเมื่อซึเนโอะได้ไปกระตุ้นความคิดของโนบิตะว่าเราไม่ควรที่จะยึดติดกับใครคนใดคนหนึ่งเราต้องมีตัวเลือกหลายๆคนค่ะโนบิตะเองก็รู้สึกว่าจะเห็นด้วยกับที่ซึเนโอะพูดนะคะพอกลับถึงบ้านเนี่ยเขาก็ขอของวิเศษจากโดราเอม่อนที่จะสามารถทำให้เขารู้อนาคตว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเขาจะเจอผู้หญิงคนไหนบ้างนะคะที่จะเข้ามาในชีวิตของเขาในอนาคตเนาะแน่นอนค่ะว่าโดราเอม่อนก็ตอบสนองความต้องการของโนบิตะเมื่อเขาเจอสองสาวที่ถูกใจแล้วนะคะเขาก็ลืมชิซุกะจังไปเลยค่ะรีบไปทำความรู้จักกับสองสาวแบบไม่รอช้าแต่สุดท้ายเขาก็แห้วไปนะคะไม่สมหวังกับทั้งสองสาวอย่างที่เขาคาดหวังเอาไว้ค่ะสุดท้ายเขาจึงกลับไปหาชิซุกะจังตามเดิมเนาะ
คนตาถั่วที่ยอมเป็นเจ้าสาวในอนาคตให้นายจริง ๆ แล้วล่ะก็ จะต้อง
นายน่ะจะต้องขอบคุณเขาไว้ให้เยอะๆเลยล่ะ
อืม
นี่ก็คืออีกหนึ่งตอนนะคะที่แสดงให้เราได้เห็นถึงความลังเลของโนบิตะค่ะ อันดับที่หนึ่งเป็นใครไปไม่ได้นอกจากโดราเอม่อนนั่นเองค่ะถ้าพูดถึงความเจ้าชู้แล้วนะคะพี่ม่อนนี่แหละตัวพ่อที่สุดเพราะหลายครั้งหลายตอนนะคะเราก็มักจะเห็นโดราเอม่อนเที่ยวไปตกหลุมรักแมวสาวไปทั่วไม่ว่าจะเป็นแมวจริงๆหรือว่าแมวหุ่นยนต์ด้วยกันเองค่ะและบ่อยครั้งนะคะม่อนก็มักจะตกหลุมรักถึงขั้นที่อยากจะแต่งงานกับเธอคนนั้นเลยค่ะ
ฉันจะไปขอลีอาจังแต่งงาน ทั้งสวยแล้วก็เรียบร้อยด้วย อยากได้เป็นเจ้าสาวที่สุดเลย ฉันว่างั้นแหละ
นี่มอนจะแต่งงานกับเขาทั้งที่เพิ่งรู้จักกันเนี่ยนะ
ความรักมันไม่ต้องการเวลาหรอกนะ
เรื่องเจ้าชู้เนี่ยว่าแย่แล้วนะคะทุกคนแต่ที่แย่เข้าไปกว่านั้นก็คือพี่มอนแกมีมิจังอยู่แล้วค่ะไม่รู้ว่าถ้ามิจังรู้เข้าเนี่ยจะโกรธหนักแค่ไหนเนาะ
อ่ะน้องจ๋า จะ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 เจ้าชู้อะไรกันเล่าเข้าใจผิดแล้วนะ
จบไปแล้วนะคะกับการจัดอันดับความเจ้าชู้ของแก๊งโดราเอม่อนทั้งสี่คนใครคิดเห็นอย่างไรหรือมีความคิดเห็นที่อยากจะเพิ่มเติมนะคะก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ด้านล่างคลิปนี้เลยเนาะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบคลิปนะคะก่อนจากกันไปนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ้าของช่องเนาะขอฝากช่องทางการติดตามติดต่อไว้ด้วยนะคะหนึ่งนะคะสามารถติดตามได้ที่แฟนเพจ Melon Melon IG nx dot melon ค่ะและช่องทางที่สามนะคะ YouTube Melon ซึ่งเวลา search นะคะจะต้องพิมพ์ว่า Melon X Nick ตามนี้นะคะถึงจะขึ้นเนาะและช่องทางใหม่ล่าสุดนะคะ TikTok nx dot melon ค่ะยังไงก็ฝากเพื่อนๆน้องๆไปกดติดตามไว้ด้วยนะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า